สวัสดีครับแล้วก็จะมาอยู่กับตัวหน้าเว็บไซต์ครับ Facebook ให้มาสอนการเพิ่มคนติดตามแล้วก็การกดถูกใจของตัวแฟนเพจนั่นเองแล้วก็จะเป็นการกดแชร์แล้วก็ติดตามแฟนเพจ ในส่วนของตัวนี้นั่นเองนะก็ใครที่ จะมียอดตัวนี้เพิ่มเติมก็สามารถทำได้งานเป็นการเปิดการเห็นแล้วก็เพิ่มความน่าเชื่อถือกับตัวแฟนเพจเรานะก็มาที่ตัวเว็บไซต์ครับแคปบิมนะก็จะเป็นเว็บไซต์ทาง ผู้ยอดทางโซเชียลมีเดียมากมาย24 ชั่วโมงครับใครที่เข้ามาใหม่แล้วยังเป็นสมาชิกก็กด สมัครสมาชิกที่ตรงนี้นะก็กรอกข้อมูลการสมัครด้วยกันแล้วก็ใส่ชื่อใช้งานครับอีเมลระบาดแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านมาสองตัวนี้ก็ติ๊กให้เป็นเลขถูกแล้วก็สมัครสมาชิกได้เลยเนาะ ในส่วนนี้มันก็เป็นสมาชิกกับตัวเว็บไซต์ครับเรียบร้อยก็กรอกข้อมูลในการสมัครเนาะก็ชื่อใช้งานครับแล้วก็รหัสผ่านตัวนี้ก็เป็นการ ลงชื่อใช้งานเพื่อเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ครับตัวนี้ก็มาดูที่หมวดหมู่เนาะก็จะเป็นหมวดหมู่แล้วก็บริการต่างๆให้ได้ใช้กันมากมายก็จะมีในตัว YouTube นะ TikTok Instagram Twitter นะ ได้ใช้กันมากมายครับแล้วก็จะเริ่มที่การ เพิ่มคน กดติดตามของแฟนเพจแล้วก็สนใจแฟนเพจตัวนี้เองแล้วก็มาดูที่ตัวนี้นะหมวดหมู่ครับก็เริ่มที่การ Facebook หมวดหมู่การแนะนำตัวเว็บไซต์เป็นเว็บราคาถูกทำงานรวดเร็วนะก็คลิกเข้ามาครับตัวนี้ก็มาดูที่บริการนะก็จะเป็นบริการต่างๆเนาะ ในส่วนของตัว Facebook ครับก็มีการกดถูกใจครับนะ ก็สามารถเลือกความเร็วในการดำเนินการได้นะตรงนี้ก็จะเป็นครับบริการทั้งหมดกับโดยเลยก็มีการเพิ่มติดตามนะการปั๊มผู้ติดตาม Facebook ส่วนตัวครับกดถูกใจติดตามแฟนเพจนะแล้วก็รีวิวแฟนเพจครับแชร์โพสต์คอมเมนต์โพสต์ในพวกนี้ก็สามารถกดได้ทั้งหมดนะแล้วก็จะเลือกวิธีการกดถูกใจแฟนเพจครับตัวนี้ก็จะเป็นการมาได้ทั้งมียอดติดตามก็ถูกใจแฟนเพจ2ตัวนี้ก็จะขึ้นพร้อมกันเลยนะครับ เมื่อเราเลือกบริการที่ต้องการอะไรแล้วเราก็มาดูที่ตรงนี้นะก็จะเป็น บริการต่างๆแล้วก็สามารถมาเลือกใช้บริการที่ต้องการใช้งานกันได้เลยนะก็จะเลือกวิธีการเอาลิงก์ตัวนี้มานะแล้วก็กด เราเข้ามาครับแล้วก็มาที่ตัวเว็บไซต์แคมบิมแล้วก็จะเป็นการใส่ลิงก์เราไปแล้วก็จะเป็นลิงก์ตัวนี้ได้แล้วก็ที่เรา ทำการเข้าเราเมื่อกี้แล้วกดวางลงไปครับตรงนี้ก็จะเป็นปริมาณในการปั๊มนะขั้นต่ำอยู่ที่300นะแล้วก็ทำการ รับ300คนต้องการอยู่ที่147 บาทก็กดสั่งซื้อไปครับ แล้วเมื่อกดสั่งซื้อไปแล้วก็จะได้เบอร์เสร็จครับแบบนี้นะถ้าผมจะรับคำสั่งซื้อของคนแล้วก็รอยอดขึ้นแล้วก็ตามคือ827ครับ965ก็เป็นบริการครับเพิ่มยอดไลค์ถูกใจแฟนเพจครับ60ก็คือเป็นการรับกัน60วันนะเริ่ม0 ถึง 2ชั่วโมงนะแต่นี้ก็ไม่ถึงนะอยู่ที่ประมาณ4-5 นาทีตอนนี้ก็ทำการเพิ่มยอดไลค์ให้เราโดยอัตโนมัตินั่นเองนะก็ใช้เวลาการไม่นานครับนะก็รอยอดขึ้น ที่สนใจนะอยากเข้ามาใช้งานผมจะไปลิงก์แล้วก็ทิ้งลิงก์เว็บไซต์นี้ไว้ใต้ description นะก็สามารถมากดสมัครสมาชิกก็ลองใช้งานกันได้เลยเนาะ ตอนนี้ก็รอยอดขึ้นมาสอนการเติมเงินกันก่อนนะใครที่เข้ามาใหม่เดี๋ยวยังไม่มียอดเงินในการใช้งานก็กดการเติมเงินตรงนี้ก็เป็นช่องทางการ เติมเงินเข้าสู่หน้าเว็บไซต์โดยตรงแล้วก็จะมีตัวสแกน QR Code ธนาคารครับแล้วก็ True Money Wallet Unbound Wallet บัตรเครดิตบัตรเดบิตครับแล้วว่าช่องทางแล้วก็เป็นการเติมเงินตามที่นะเป็นบิตคอยน์หรือว่าสกุลเงินที่ต้องการเองนะ แล้วก็มาดูที่ฟังก์ชันการแนะนำเพื่อนนะตรงนี้ก็เป็นการแนะนำเพื่อนจากตัวเว็บไซต์ครับเกมเมมตรงๆนะก็สามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะให้เพื่อนสมัครได้เลยนะแล้วก็จะได้ค่าแนะนำครับหรือว่าค่าแนะนำอยู่ที่ 5%นะการจ่ายขั้นต่ำอยู่ที่100 บาทก็สามารถเอาแนะนำเพื่อนๆนะก็สามารถมากดค่าใช้จ่ายตรงนี้เพิ่มการเพิ่มถอนแล้วก็มาใช้งานฟรีในตัวเว็บไซต์ครับเกมเมมได้เลยเนาะ โอเคเดี๋ยวนี้ก็สังเกตว่ามีการปั๊มเข้ามาเรียบร้อยแล้วก็มีการถูกใจอยู่ที่300เนาะแล้วก็การกดถูกใจมีที่300ครับก็ขึ้นทั้งถูกใจแล้วก็ติดตามที่เราเพิ่มไปเมื่อกี้นะก็ถือว่าทำงานไวมากไม่เกินประมาณ 4-5 นาทีตอนนี้ก็เข้ามาที่เรียบร้อยแล้วก็ให้สนใจใช้งานนะทางเว็บไซต์เพิ่มการเพิ่มยอดทางเฟนเพจแบบนี้ผมแปะลิงก์แล้วก็ทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ใต้ description ก็สามารถมากดสมัครสมาชิกก็ลองใช้งานกันได้ครับทีนี้ก็ไม่มีแล้วจะเรียนนะผม